สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ กลับมาแล้วนะคะสำหรับสังคายนา Grammar อี พี ที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ รอกันนานหรือเปล่านะคะ วันนี้ก็กลับมาอัดเทปให้ทุกคนได้แล้วนะคะ ก็อย่างแรกเลยก็คือจะต้องขออภัยก่อนเพราะว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยพี่เบิร์ดก็คือติดภารกิจเยอะมากนะคะ ต้องส่งหนังสือต้องทำเอ่อคอร์สเนาะออนไลน์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบคอร์สทั้งคอร์สสดเลยคอร์สออนไลน์เนาะเวลามันก็เลยไม่ค่อยทันนะคะ ก็เลยมันจริงไม่ใช่เวลาไม่ค่อยทันมันก็ไม่มีแรงอะเนาะหมดแล้วนะคะ ก็เลยไม่มีแรงมาอัดให้พวกเราเนาะแต่วันนี้นะคะก็มีแรงเนาะก็เลยกลับนะคะมาอัดวิดีโอให้พวกเรากับเรื่อง tense unit ที่ สิบสาม นั่นเองเนาะนะคะ แล้วก็ก่อนที่เราจะเริ่มกันเนาะก็ขอบคุณน้องๆหลายๆคนมากๆเลยนะคะ ที่สนใจคอร์ส N เนาะ Tcas ทู in วัน นะคะ ของพี่นะ ตอนนี้พี่ก็คือได้เตรียมหนังสือเรียบร้อยแล้วนะคะสองเล่มเนาะนะคะ อันนี้เนาะก็ส่งให้สำหรับคนที่สมัครเรียบร้อยแล้วนะ ก็ feedback มาก็คือแบบดีมากๆ หลังไมค์มาทุกคนแบบชอบนะคะ พี่ก็ดีใจนะคะที่น้องชอบเนาะเพราะว่าความก้าวหน้าของน้องก็คือความสุขของพี่นั่นเองนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะเริ่มเรียนกันเนาะสำหรับเรื่อง tense นะคะมาเพื่อไม่ให้เป็นการเสียนาฬิกา เสียเวลาเสียเวลาเดี๋ยวเรามาดูเรื่อง tense กันนะคะ เย่นะคะ เรื่อง tense เนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่มีความสำคัญสำหรับภาษาอังกฤษนะคะ เพราะว่าเพราะว่าเพราะว่าเขียนเลย เขียนอะไรเลยเขียนเลยเหรอคะเขียนเลยค่ะนะคะเขียนเลยว่า tense นะคะเกี่ยวกับเวลานะคะเขียนเลย tense เกี่ยวกับเวลานะคะ เวลาเปลี่ยน verb เปลี่ยนจำไว้เลยค่ะนะคะ พร้อมกันจำว่า tense เกี่ยวกับเวลานะคะ เวลาเปลี่ยน verb เปลี่ยน เวลาเปลี่ยน verb เปลี่ยนนั่นเอง ถ้าเราจะพูดเป็นภาษาไทยเอาง่ายๆเนาะคำกริยาในภาษาเราอ่ะ ภาษาไทยเราอ่ะ มันไม่เคยเปลี่ยนรูปเลยไม่ว่ามันจะอยู่ในเวลาไหนจริงป่ะ เช่นพี่เบิร์ดพูดว่าเฮ้ยฉันน่ะนะฉันน่ะ สมมติพี่เบิร์ดพูดว่าฉันน่ะเตะ เตะหมา สมมติหมาชื่อตู่สมมติ นะคะฉันเตะหมาอย่างเงี้ยนะคะ ฉันเตะหมา ไม่ว่าฉันพูดว่าฉันเตะหมาวันนี้ ฉันเตะหมาพรุ่งนี้ หรือฉันเตะหมาแบบเมื่อวานนี้คำว่าเตะไม่มีการแบบเปลี่ยนรูปเลยจริงป่ะ มันก็ยังเป็นเตะอยู่จริงป่ะนะคะนะ มันไม่มันไม่มีคำว่าฉัน ฉันไปเตะสอ สอเสือกรันนะ หรือเตะเด้อไม่มี มีแต่เตะอย่างเดียวเนี่ย ภาษาไทยมันไม่มีการผัน verb ไง แต่จะต่างจากภาษาอังกฤษ เพราะว่าภาษาอังกฤษเรื่อง tense เนี่ย เกี่ยวกับเวลา เวลาเปลี่ยน verb เปลี่ยน อย่างคำว่า kick อย่างเงี้ยนะ ถ้าเป็นช่องที่สองมาก็เติม ed อารมณ์ประมาณเนี้ย พอเข้าใจเนาะ ทีนี้ปุ๊บเนี่ยเราเรียนเรื่อง tense เนี่ยนะ ขีดเลยว่าเรียนเรื่อง tense หลายคนอาจจะเคยเรียนมาเยอะแล้วนะคะ แต่ว่าพี่เบิร์ดอะสำหรับกับพี่เบิร์ดอะอยากจะ บอกว่าถ้าจะเข้าใจ tense จริงๆอ่ะเราต้องเข้าใจสามอย่างนะเฮ้ยนะคะสามอย่างนี้คืออะไรนะคะสามอย่างนี้คืออะไรไม่ใช่พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แน่นอนแล้วก็ไม่ใช่พระบิดาพระบุตรพระจิตนะคะนะสามอย่างเนี้ยนะคะที่ต้องรู้คืออะไรบ้าง เออหนึ่งคืออะไรคะให้เลือกระหว่างหนึ่งโครงสร้างสองโครงกระดูกตอบเลยนะคะเออโครงสร้างนะคะโครงสร้างนะคะสองค่ะต้องรู้จักวิธีให้เลือกระหว่างหนึ่งวิธีใช้สองวิธีลืมเขาตอบค่ะนะคะวิธีใช้ค่ะทุกคนคะนะวิธีใช้นะคะสามคำบอกเวนะคะคำบอกเวลานะนะคะเพราะฉะนั้นเรียนเรื่อง tense น่ะนะขออยู่สามคำที่ทุกคนต้องจำให้ได้นะลูกมีอะไรบ้างคะหนึ่งเลยโครงนะคะโครงสร้างค่ะสองวิธีอะไรคะวิธีใช้สามคำบอกเลยคะเวลาแห่นะโครงสร้างวิธีใช้คำบอกเวลานี่ไงอย่างที่บอกว่าเวลาเปลี่ยน verb เปลี่ยนเนี่ยอันนี้ก็จะสำคัญมากคำบอกเวลาทีนี้ปุ๊บเนี่ยนะคะเดี๋ยวเราจะมาโฟกัสกันที่โครงสร้างก่อนถ้าเราไม่ได้โครงสร้างเนี่ยเราจะเรียนเรื่อง tense ไม่ได้อ่าฟังดีๆนะเราต้องรู้โครงสร้างนะถ้าไม่รู้โครงสร้างจะเรียน tense ไม่ได้เหมือนเรียนคณิตศาสตร์ก็ต้องจำนะโครงเขาเรียกว่านะจำเอ่อสูตรแผนที่อ่ะนะไม่ใช่แผนที่จำสูตรพื้นที่สามเหลี่ยมนะพื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสสี่เหลี่ยมคางหมูอะไรอย่างเงี้ยเราต้องจำเพราะฉะนั้นเนี่ยมันหลีกเลี่ยงไม่ได้เราต้องทำไมคะต้องจำนั่นเองเดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันพี่เบิร์ดมีวิธีจำให้ด้วยนะคะเดี๋ยวเราเริ่มกันที่ present simple กันก่อนเนาะ present แน่นอนก็เป็นปัจจุบันจริงป้าโครงสร้างของนางเขียนไปเลยว่าขีด verb หนึ่ง ขีด วี หนึ่ง แล้วก็ประธานมาเดี่ยว verb เสี่ยวเติม s อะไรอย่างเงี้ยก็ช่างนางไปนะเป็นปัจจุบันน่ะนะคะก็จะเป็น verb หนึ่งถ้าเป็น past แน่นอนเป็นอดีตเราเคยเรียนกันมา past ขีด verb อะไรคะ verb สองนั่นเองก็คืออดีตต้องเป็น verb สองจริงปะต่อมา future นะคะหลายคนชอบท่อง verb สามห้ามไม่มี verb สาม นะจำไว้ว่าจำไว้นะ verb สามอ่ะไม่ใช่ verb verb ing ก็ไม่ใช่ verb อย่าแบบไปท่องว่ามันเป็น verb สามหรือว่าเป็น ing นะ จำไว้เลยว่า future ก็คือจำไว้ว่า future เจอ will นะคะตามด้วย verb ไม่ผัน อ่ะเพราะฉะนั้นสามตัวแล้วมีอะไรบ้าง present เนาะ present นะจำโครงสร้าง present ขีด verb หนึ่ง past ขีด verb สอง future เจอ will บวก verb ไม่ผันลองซ้อมอีกหนึ่งรอบ <coughs> พร้อมกัน present ขีด verb หนึ่ง past ขีด verb สอง future เจอ will บวก verb ไม่ผันคราวนี้ลองกลับบ้าง verb หนึ่งคือ present ช้าๆ verb หนึ่งคือ present verb สองคือ past will verb ไม่ผันคือ future อ่ะลองดูใหม่นะคะ present ขีด verb หนึ่ง verb หนึ่งคือ present ต้องไปไปกลับกลับนะ past ขีด verb สอง verb สองคือ past future เจอ will บวก verb ไม่ผัน will กับ verb ไม่ผันคือ future อ่ะจำให้ได้สามอันนี้นะคะเสร็จเรียบร้อยปุ๊บอันต่อมาก็คือ continue นะ continuous นะคะ continue โครงสร้างก็คือ verb to be นะคะนะบวก verb เติม ing นะ verb to be บวก verb เติม ing continue จำไปเลยว่า continue being being continue being being นะคะเนี่ย continue เนาะ being being continue being being จำนะ continue being being ถ้าเจอ being being ต้อง continue continue being being พูดเลย continue being being นะ ถ้าเจอ being ต้อง continue ถ้าเจอ being ต้อง continue ต่อมา perfect อ่ะ perfect นะคะ ตรงนี้จะต้องแบบมีภาพจำนิดนึงนะ perfect เนี่ยแปลว่าสมบูรณ์แบบ พี่เบิร์ดอาจจะต้องถามพวกเราทุกคนเลยถามว่า ถ้าจะให้เลือกว่าใครหล่อสมบูรณ์แบบให้เลือกอยู่สองคน ให้เลือกระหว่างหนึ่งเลยเจมส์จิสองหม่ำจกมก ตอบเจมส์จิหรือหม่ำจกมกตอบเลยค่ะ ห้ามแกงนะคะ แน่นอนต้องเป็นหม่ำจิถุยนะคะ ต้องเป็นอะไรคะ ต้องเป็นเจมส์จิอ่ะเพราะนั้น perfect นะ ก็คือให้ทำให้จำว่าใครหล่อ perfect ตอบใครคะ เจมส์จิคำถามต่อไปที่ถามคือเจมส์จิอยู่ช่องไหนทุกคน ให้เลือก ระหว่างหนึ่งนะคะ ช่องสามนะ ช่องหนึ่งคือช่องสาม สองคือช่องสิบสามตอบเลย แน่นอนเจมส์จิก็ต้องอยู่ช่องสามจริงป่ะ ดูนะ วิธีจำจำว่า perfect ให้จำว่าใครหล่อ perfect ตอบเจมส์จิ เจมส์จิอยู่ช่องสามจำว่าเจมส์จิอยู่ช่องสามมีแฟนคลับชื่อแฮปกรี๊ดจนเสียงแหบ มีแฟนคลับชื่อแฮปกรี๊ดจนเสียงแหบ เพราะฉะนั้นจะได้จำได้ เพราะฉะนั้นนะคะ perfect คิดถึงใครคะ เจมส์เลยคะ เจมส์จิอยู่ช่องสามแฟนคลับชื่อแฮปกรี๊ดจนเสียงแหบจำไว้นะ perfect คิดถึงใครใครหล่อ perfect ตอบเจมส์เลยคะ เจมส์จิอยู่ช่องสามแฟนคลับชื่อแฮปกรี๊ดจนเสียงแหบนั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องจำทั้งหมด ห้ากล่อง อ่ะ ทวนพร้อมกันนะคะ present พร้อมกัน present ขีด verb หนึ่ง past ขีด verb สอง future เจอ will บวก verb ไม่ผัน continue new new นุ่นนุ่นโฆษณา being โฆษณา being perfect เจมส์จิอยู่ช่องสามแฟนคลับชื่อ have กรี๊ดจนเสียงแหบกรี๊ดจนเสียงแหบ พอจำได้เนาะ ถ้าเจอ verb หนึ่งเป็นอะไรนะ present verb สองเป็น past นะคะ will verb ไม่ผันคือ future นะ being being ต้อง continue แล้ว have verb สามคือ perfect เราต้องจำนะ อันนี้คือต้องจำนะคะ พี่เบิร์ดบอกก่อน เราห้ามแบบเอาง่ายเข้าว่านะ ไม่ได้ต้องจำนะคะจำห้ากล่องนี้นะ เน้นมากเลย เพราะว่าเราเป็นการเรียนออนไลน์ใช่ปะเราดูพี่อย่างเงี้ย พี่ไม่สามารถไปจี้หนูได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยหนูต้องจี้ตัวเองนะคะ หนูต้องจี้ตัวเองนะคะจำให้ได้นะ รอบสุดท้าย บางคนคิดว่าจะผ่านแล้วยังอีกหนึ่งรอบ พร้อมกัน present ขีด verb หนึ่ง past ขีด verb สอง future เจอ will บวก verb ไม่ผัน continue new new นุ่นนุ่นโฆษณา being perfect เจมส์จีอยู่ช่อง สาม แฟนคลับชื่อ have กรีดจนเสียงแหบโอเค ทีนี้ปุ๊บเนี่ยพอเราจำห้า tense นี้ได้เนี่ยเขาบอกว่าถ้าเราจำห้ากล่องนี้ได้จำนะเราจำโครงสร้างห้ากล่องนี้ได้เนี่ยเราจะสามารถสร้าง tense ได้ทุก tense นะคะเราจะสามารถสร้าง tense ได้ทุก tense เนาะ tense ในภาษาอังกฤษเนี่ยนะคะจะมีอยู่ทั้งหมด สิบสอง tense นะจะมีอยู่ทั้งหมด สิบสอง tense นะก็คือเริ่มต้นนะคะเรามาสร้าง tense กันก่อนความจริงเขียนไปก่อนว่า สิบสอง tense มันมี สิบสอง tense นะคะเขียน สิบสอง tense ไว้ก่อน เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันที่ present perfect continuous ทุกคนลองสังเกตนะ ดูพี่เบิร์ดก่อนนะ present perfect continuous กี่คำทุกคน สามคำ หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สามคำก็ต้องมีกี่กล่อง ต้องมีกี่กล่องพร้อมกัน สามกล่อง ยังไม่ต้องจดอะไรนะ มีสามคำสามกล่องอยากให้ดูนี่ไง กล่องที่หนึ่ง กล่องที่สอง กล่องที่สาม เห็นปะสามคำกี่กล่องพร้อมกัน สามกล่อง ทีนี้ปุ๊บดูนะ เราเอาที่เราจำข้างบนมาใช้งานยังไง ดูนะ present ขีด verb อะไรนะ พร้อมกัน present ขีด verb หนึ่งดีมากนะ perfect เจมจีอยู่ช่อง perfect เจมจีอยู่ช่อง สาม แฟนคลับชื่อ have กรีดจนเสียงแหบเนาะ continue new new นุ่นนุ่นโฆษณา being เออนะ continue being being พี่เบิร์ดก็เคยสอนแหละ แต่ว่าจำไปเลย being being นะ continue being being นะ perfect เจมส์จีอยู่ช่อง สาม แฟนคลับชื่อ have present ขีด verb หนึ่ง เราได้ สามคำอ่ะเอามาต่อกันจะเกิดอะไรขึ้นหรอ สิ่งที่จะเกิดขึ้นจะเป็นแบบนี้ เราจะเอา verb หนึ่งกับ verb to have สังเกตเนาะเอาตรงเนี้ยมา merge กัน แล้วก็ออกมาเป็นผลลัพธ์ verb หนึ่งของ verb to have คำถามสำคัญ เราเจอ verb หนึ่งของ verb to have คือคำว่าอะไร คำตอบก็คือคำว่า have และก็คำว่า has ทำไมอ่ะ เพราะว่าประธานมาเดี่ยว verb เดี่ยวเติม s ไง เป็นคำว่า has ก็ได้แบบนี้ ต่อมาช่อง สาม ของ verb to be คือคำว่าอะไร แน่นอนก็คือคำว่าอะไร been เห็นไหมก็คือคำว่า been เนี่ยคำว่า been นะ แล้วก็บวกกับ verb เติม ing คราวนี้เสร็จเรียบร้อยเกิดอะไรขึ้น พูดตามพี่เบิร์ตนะ เป็นประโยค เป็นประโยค ต้องมีประธาน ฟังอีกหนึ่งรอบ เป็นประโยคต้องมีประธาน เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ใส่ subject เข้าไปค่ะ เราก็จะได้โครงสร้างของ present perfect continuous แล้วค่ะ ก็คือ subject บวก have has บวก been บวก verb เติม ing ค่ะ แบบนี้นั่นเอง เห็นไหมแบบนี้เลยเนาะนะแบบนี้ โอเคนะ คราวนี้หลายคนก็จะมีประเด็นแล้วมีปัญหา เออ พี่เบิร์ตพอดีอะจำ verb สามช่องไม่ค่อยได้ จะทำยังไงดีให้จำได้ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันตรงนี้นะคะ ลืมกันไปหรือยังเนาะ เวลาที่เราท่อง verb สามช่องเนี่ย มันจะมี verb แท้ก่อนนะ verb แท้นะ verb สองแล้วก็ verb สามเวลาที่เราท่องกันอะเรามักจะลืม verb หนึ่งเช่นอะไรบ้าง เราจะท่องแค่คำว่า เฮ้ย begin อย่างเงี้ย begin นะคะ began begun นะ เราจะลืม verb ช่องที่หนึ่งไปเสมอเลยนะคะนะ verb ช่องที่หนึ่งจะเป็นยังไงเหรอคะพี่เบิร์ต verb ช่องที่หนึ่งมันก็จะเสี่ยวไง ลองดูเนาะ verb ไม่ผัน หรือ verb แท้ของ verb to be คือคำว่า be ใช่ปะถ้าเป็น verb verb ช่องที่หนึ่งก็คือ is ละ is am แล้วก็ละ are ถูกต้องปะนะ verb ช่องที่สองของ be คือ was แล้วก็ละ were ถูกต้องปะ was กับ were เขียนดีๆก่อนแป๊บนึง was กับ were เนาะ was กับ were ช่องสามของ verb to be คือคำว่าอะไร been เห็นปะแบบนี้เนาะ ต่อมา verb ช่องที่หนึ่งของ verb to have ก็คือคำว่า have แล้วก็ has เห็นปะ verb have แล้วก็ has ช่องสองคือคำว่า had ช่องสามคือคำว่า had ถูกต้องปะต่อมาช่องหนึ่งของ do คือ do กับละ do กับ does ถูกต้องปะ do กับ does ช่องสองของ do คือ did ช่องสามก็คือคำว่า done ถูกต้องปะคือคำว่า done สังเกตเจอ verb ช่องที่หนึ่งอ่ะ มันจะมีการแบบเติม s อ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตามประธานไง ประธานมาเดี่ยว verb เสี่ยวเติม s เวลาเราท่องจำจำว่าเจอ verb หนึ่งก็อึ้งแป๊บ ฟังดีๆ เจอ verb หนึ่งก็อึ้งแป๊บ ประธานมาเดี่ยว verb เสี่ยวเติม s เพราะว่า verb หนึ่งมันเติม s กับ es ได้จบ เห็นไหมคะนะ ถ้าเป็น he she it ก็ใช้ is ใช้ has ใช้ does ไปแบบนี้ก็ว่าไปเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องดูดีๆ verb หนึ่ง verb สอง verb สามนะ ท่องให้มันถูกต้องนะคะ ทีนี้ปุ๊บเรากลับมาข้างบนอ่ะ future con ด้านบน future con ตอบนะ future con กี่คำสองคำก็มีกี่กล่องสองกล่องจริงป่ะ เพราะนั้นมีสองกล่อง future พร้อมกัน future เจอละ future เจอ will บวกละบวก verb ไม่ผัน ถูกต้องไหม continue new new นู่นๆก็ชนะ be ละ being continue being being continue being being เราก็ชักลงมาเลย will เป็นปกติแบบเนี้ย will verb ไม่ผันของ be ก็คือคำว่า be บวก verb เติม ing เป็นประโยคต้องมีประธานโครงสร้างหลุดแล้ว subject บวก will be บวก verb เติม ing subject บวก will be บวก verb เติม ing เคลียร์เนาะนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยที่เราจะต้องจำก็คือจำโครงสร้างก่อนทวนก่อนเนาะเรียนเรื่อง tense น่ะขออยู่สามคำจริงป้ะหนึ่งคือโครงละโครงสร้างเนาะสองวิธีใช้สามคำบอกเวลา เนี่ยเราก็เรียนการจำโครงสร้างกันอยู่ โครงสร้างมีทั้งหมด ห้า กล่องที่ต้องจำท่องพร้อมกัน present ขีด verb หนึ่ง past ขีด verb สอง future เจอ will บวก verb ไม่ผันนะ ต่อมา continue continue con con ก็ต้องทำมา being being ใช่ป่ะ แล้วก็ perfect ใครหรอ perfect ตอบ เจมจีอยู่ช่อง สาม แฟนคลับชื่อ have กรีดจนเสียงแหบ เสร็จตรงนี้เรียบร้อยปุ๊บเนี่ย แล้วจะทำอะไรต่อล่ะพี่เบิร์ตเราก็ต้องเขียนโครงสร้างให้ได้ โครงสร้างของ tense จำให้ได้ก็คือถ้าไม่จำก็คือไม่ได้จริงป่ะเราก็ต้องจำโครงสร้างของ tense ถือว่าเป็นแบบพื้นฐานเลยเป็นรากฐานที่สำคัญของการเรียนภาษาอังกฤษเลย โครงสร้างเนี่ยนะเราจะมาดูพร้อมกันเริ่มต้นตัวแรกดูตามครูอ่าตามตามพี่เบิร์ดก่อนนะ present simple เนี่ยง่ายมาก simple ใช่ปะมันบอกอยู่แล้วว่ามันง่ายๆ ปกติ present ขีดละขีด verb หนึ่งใช่ปะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ใส่แค่ subject เข้าไปก็จะเป็น subject บวก วี หนึ่ง จบ เนี่ยก็คือ present simple ทันเนาะ ต่อมาถ้าเป็น present present continuous present con กี่คำสองคำจริงปะมีกี่กล่องสองกล่องอ่ะเราก็ซ้อนกล่องไปดิอ่ะดูนะ present จะชัดเลย present ขีด verb ล่ะ verb หนึ่งถูกต้องปะ continue นะ con con ก็ต้อง be ละ being ถูกต้องปะ verb ช่องที่หนึ่งของ verb to be คือ is am are บวก verb เติม ing เป็นประโยคต้องมีประธาน เพราะฉะนั้นโครงสร้างของนางก็ต้องเป็น subject บวก is am are บวก verb เติม ing ห้ามจำว่า subject บวก verb to be บวก verb เติม ing เด็ดขาด ฟังใหม่ ห้ามจำว่า subject บวก verb to be ให้จำว่า subject บวก is am are เข้าใจนะนะคะบวก verb เติม ing สำคัญไม่มีนะ เขียนเลย subject บวก verb to be อ่ะบวก verb เติม ing เนี่ยนะ อย่าจำลืมไปได้เลยนะ ถ้าเคยเรียนมาลืมไปเลยค่ะนะคะ ลืมไปเลยค่ะ ทิ้งมันไปเลยค่ะนะคะ ห้ามจำลืมไปเลยจำว่า present con subject บวก is am are บวก verb เติม ing ดีมาก ต่อมาค่ะเป็น present perfect แน่นอน present perfect กี่คำพร้อมกันสองคำจริงป่ะสองคำก็ต้องมีสองกล่องซ้อนกันอ่ะเขียนใกล้ๆก็ได้จะได้ชัดๆนะสองกล่องซ้อนกัน present ขีด verb หนึ่ง perfect เจมจีอยู่ช่องสามแฟนคลับชื่อ have ดูนะ verb หนึ่งของ verb to have อ่ะก็คือคำว่า have แล้วก็คำว่า has ถูกต้องป่ะช่องสามก็บวกมาเลยเนี่ยก็เป็นช่องสามเห็นไหมเป็นประโยคต้องมีประธานก็แค่แค่ subject เพราะนั้นโครงสร้างหมดแล้ว subject บวก have had นะบวก verb ช่องที่สามจบ verb สามอ่ะอารมณ์นี้บวก verb สามเห็นไหมคะ ต่อมาแล้วเป็น present perfect con ล่ะเพิ่งทำไปด้านบน present perfect con เนี่ยนะโครงสร้างก็ตามนี้เลย subject บวก have had บวก been บวก verb เติม ing แบบนี้ค่ะ have had บวก been เนาะ been นะ บวก verb เติม ing อันนี้ก็คือโครงสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้ว present คราวนี้หน้าที่ของพวกเราอ่ะคืออะไร หน้าที่ของพวกเราก็คือที่เหลืออีกแปด tense เนี่ย past simple นะจนถึง future perfect con เนี่ยนะ เราก็เขียนโครงสร้างมาด้วยสิ่งที่ด้วยสิ่งที่พี่เบิร์ดให้ อย่าง past simple เนี่ยง่ายมาก เดี๋ยวทาทำพร้อมกันข้อหนึ่ง past ขีด verb ล่ะ verb สองใช่ปะ future fil อ่าไม่ใช่ดิ past ขีด verb สองเป็นประโยคต้องมีประธานก็เป็น subject บวก verb ช่องที่สอง ถ้าเป็น future ก็ง่ายเลย future เจอละเจอ will บวก verb ล่ะ ไม่ผันนะ เป็นประโยคต้องมีประธานก็คือ subject บวก will บวก verb ไม่ผัน แล้วได้โครงสร้างของเขาแล้ว ที่เหลือ past con past perfect past นะ perfect con เราก็ต่อกล่องเอาอย่างเงี้ยมีสองคำแล้วก็ต่อไปดีสองกล่อง แล้วเราก็แตกออกมา past perfect ก็สองกล่อง เนี่ย ถ้าเป็น past perfect con ก็แค่แบบมีกล่องหนึ่งอย่างเงี้ย เราก็ต่อออกมา อันนี้สองคำก็สองกล่อง อันนี้ก็คือสามคำ เราลองเขียนโครงสร้างออกมา นะ เขียนยังไงนะ จำไงห้ากล่องข้างบน ทวนนะ present ขีด verb หนึ่ง past ขีด verb สอง future เจอ will บวก verb ไม่ผัน continue new new นุ่นนุ่นโฆษณา being perfect เจมจีอยู่ช่องสามแฟนคลับชื่อ have คิดจนเสียงแหบแบบนี้นั่นเองอ่ะเพราะฉะนั้นพอเสร็จตรงนี้เรียบร้อยนะทำเลยจ้า เดี๋ยวจะเฉลยจ้าค่ะสาธุนะ ใครที่ทำก่อนนะคะ ใครที่แบบไม่ทำแล้วดูเฉลยเลยนะคะ ขอให้เอ็นไม่ติด ขอให้สอบ TCAS ไม่ผ่าน ขอให้คะแนนเนี่ยนะคะ เกือบจะเข้าคณะที่เข้าได้อีกหนึ่งคะแนน อืม สาธุนะ แต่ถ้าใครทำนะคะ ขอให้ได้คะแนนดีๆ ขอให้ได้เกรดสี่ทุกเทอม ขอให้ได้ในคณะที่อยากได้ ขอให้ประสบความสำเร็จ เทพยดาอวยชอวยพรอวยชัยให้ สาธุ รุนแรงเนาะนะคะอ่ะทุกคนค่ะมาค่ะ past con ค่ะ เฉลยแล้วนะทำก่อนเด้อเตือนแล้วนะทำก่อนนะ past con เนาะนะคะ continue new new นุ่นนุ่นโฆษณา being ทุกคนดูนะนะ continue being being ก็จะต้องเป็น being ตรงนี้ใช่ปะ being เพราะนั้นเนี่ยก็จะกลายเป็น subject บวก was were บวก verb เติม ing แบบนี้ subject บวก was were บวก verb เติม ing past perfect ก็จะเป็น subject บวก had บวก verb ช่องที่ สาม ถ้า perfect con ก็จะเป็น subject บวก had บวก been บวก verb เติม ing แบบนี้เลยนะคะ ถ้าเป็น future simple ได้ไปแล้ว future con ก็ subject ตามด้วย will continue ก็บวก be บวก verb เติม ing ความจริงก็เป็นคำว่า will be เลยเลย will be บวก verb เติม ing ค่ะ future perfect ก็จะเป็น subject บวก will have ค่ะ บวก verb ช่องที่ สาม ค่ะ ถ้าเป็น future perfect con ก็จะเป็น subject บวก will have นะคะ บวก been แล้วก็บวก verb เติม ing แบบนี้เลย เห็นไหมก็จะได้โครงสร้างแบบนี้ขึ้นมาเนาะนะคะอ่ะเพราะฉะนั้นเราได้ตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วโครงสร้างนั่นเองเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับวันนี้เนี่ยนะคะเราได้โครงสร้างสิ่งที่เราต้องจำนะยังไม่ได้ขึ้นแบบวิธีใช้ tense ต่างๆเลย วันนี้ที่เน้นให้ทุกคนรู้เลยก็คือเรื่องของโครงสร้างจริงปะเรามาดูพร้อมกันโครงสร้างต้องจำอะไรบ้าง กล่องนี้สำคัญมากพร้อมกัน present ขีด verb หนึ่ง past ขีด verb สอง future เจอ will บวก verb ไม่ผัน continue being being continue being being perfect เจมจิอยู่ช่อง สาม แฟนคลับชื่อ have กรี๊ดจนเสียงแหบ เพราะฉะนั้นวันนี้เรื่อง tense เราเคลียร์เรื่องโครงสร้างกันไป เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะค่อยมาเรียนเรื่องวิธีใช้และคำบอกเวลา เพราะเรื่อง tense ก็คือเวลาเปลี่ยน verb เปลี่ยน เวลาเปลี่ยน verb เปลี่ยนนะจ๊ะสำหรับวันนี้ก็แค่นี้เจอกันพรุ่งนี้ present simple present con present perfect โอเค วันนี้ประมาณนี้ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน บ๊ายบาย